ได้ไหมคะนะ
ประมาณได้ครับ
ประมาณสามสิบค่ะ
สามสิบนะครับ
ค่ะ
คุณอิงทำอาชีพอะไรครับ
ตอนนี้เป็นนักร้องค่ะ
อ๋อเป็นนักร้องนะครับโอเค คุณอิงมีอะไรอยากคุยกับผมครับเชิญได้เลยครับ
อ๋อ คือจริงๆหนูมีเรื่องมาปรึกษานาค่ะ
อ่าเชิญได้เลยครับ
คือหนูมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเอ้ยแต่จริงๆก็ไม่ใช่เพื่อนนะคะ เป็นรุ่นน้องค่ะ แต่ว่าทุกวันนี้เหมือนเพื่อนแล้วอะค่ะ
เอาอย่างเอาอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดคุณจะพูดถึงบุคคลที่สามเนี่ยอ่าแนะนำว่าอย่าพูดชื่อจริงนะครับขอเป็นนามสมมุติอะไรก็ได้ครับจะเรียกเขาว่าอะไรดีครับ
ไอหมาได้ไหมคะ
อ่าไอหมาครับ
ค่ะไอไอหมาแล้วกันค่ะ
ไอหมา โอเค ไอหมาเพื่อนคุณนี่มันมีปัญหาอะไรเหรอครับ
คือมันอะชอบพูดไม่ดีถึงหนูค่ะ จริงๆก็ไม่ถึงกับไม่ดีหรอกค่ะหนูใส่ไข่ คือมันชอบแซวหนูค่ะนะ
ไอคนชื่อไอหมานี่มันชอบชอบแซวคุณเหรอครับ
ใช่ค่ะชอบแซวชอบกวนหนูค่ะเนี่ยค่ะมันมีคอนเสิร์ตใช่ไหมคะมันจัดมาสามวันวันนี้วันที่สี่มันแซวหนูไปแล้วสามวันนะคะ
มัน ครับ ครับ มันพูดถึงคุณในแง่ไหนบ้างครับ
คือคือเขาคืออย่างแรกเลยนะคะก่อนหน้านี้เขาชอบแซวหนูเรื่องอายุค่ะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยไม่ได้แซวแค่หนูแล้วค่ะเขาแซวไปถึงแฟนคลับของหนูแล้วค่ะ
เหรอครับ
ใช่ค่ะ
ไอคนชื่อไอหมานี่เขาแซวแฟนคลับคุณว่ายังไงครับ
เขาบอกว่าแฟนคลับหนูเนี่ยเรียบร้อยค่ะแล้วเขาก็บอกว่าหนูเนี่ยน่าจะเป็นคนที่เครียดที่สุด แต่จริงๆมันไม่ใช่นะคะหนูขอแบบแก้ข่าวเลยค่ะแฟนคลับหนูเขาเรียบร้อยแต่เขาตั้งใจดูมากเขายิ้มให้หนูนะคะ
อ๋อ คือคุณกำลังจะบอกว่าเวลาคุณมีคอนเสิร์ตเนี่ยแฟนคลับคุณก็ไม่ค่อยจะ action สักเท่าไหร่เงี้ยเหรอครับ
เขาเรียบร้อยเหมือนหนูค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็น่าจะโอเคนะครับแล้วไอ้หมามันไม่ชอบใจยังไงเหรอครับ
ไอหมามันก็ชอบแซวหนูไปเรื่อยอะค่ะหนูก็รู้หนูก็รู้สึกว่าเออจริงๆอะหนูก็ไม่ได้มานะคะวันอื่นแต่ว่า หนูก็ยังมีคนแท็กมาหาว่าเขาแซวหนูอยู่บนเวทีอยู่เลยค่ะ
ผมว่าไอ้คนชื่อไอ้หมาเนี่ยน่าจะเป็นโรคจิตนะครับ
เหรอคะ
ผมว่ามันอาจจะขาดความอบอุ่นในวัยเด็กนะครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะนะ
ผมเคยได้ยินมาเหมือนกันว่าไอ้คนชื่อไอ้หมาเนี่ยแซวหมดไม่สนลูกใครเลย จะรุ่นเล็กรุ่นใหญ่มันไล่แซวหมดเลย น่าจะมีอาการปากแจ๋วอะไรบางอย่าง ซึ่งอาการอย่างนี้น่าจะต้องรักษาด้วยตีนนะครับผมว่า แล้วยังไงครับมันแซวคุณว่าอะไรบ้างไอ้ที่คุณไม่ชอบใจที่สุดนะครับ
ถ้าไม่ชอบใจที่สุดหนูคิดว่าน่าจะเป็นเรื่อง ที่เขาชอบ mention หนูทุกครั้งเลยค่ะเวลาสัมภาษณ์อะไรก็แล้วแต่หนูไม่เข้าใจค่ะว่าทำไมชื่อหนูถึงต้องเป็นชื่อแรกตลอดเลยค่ะแล้วก็หนูเคยมาเป็น guest คอนเสิร์ตเขาด้วยนะคะ
อ่า
หนูคิดว่าหนูจะมาสวยๆแต่เขาดันให้หนูเล่นละครแล้วก็เต้นท่าอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
คือพูดง่ายๆว่าคือเขาทำให้คุณเสียบุคลิก
เออก็ ก็ทำให้เขินอายนิดนึงต่อหน้าคนอื่นค่ะ
ผมมีข้อสังเกตบางอย่างครับ
ยังไงคะนะ
เวลาผู้ชายที่มันชอบแซวใครชอบแกล้งใคร บางทีเขาอาจจะชอบคุณนะครับ
หา
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ คุณมีแฟนหรือยังนะครับ
เออ จริงๆก็ก็เพิ่งเปิดตัวที่ฮอลล์มิวสิกที่แล้ว
คุณจะเอาอย่างนี้จริงๆเหรอครับ คุณจะพูดอย่างนี้
show director show director เขาบอกหนูว่า
อ๋อคุณ คุณจะเอาอย่างนี้จริงๆเหรอครับ คือคุณเพิ่งเปิดตัวแฟนคุณในฮอนี่เหรอครับ
เปลี่ยนเรื่องได้ไหมคะนะไปด่าไอ้หมา
มันอาจจะแอบชอบคุณนะครับ
หนูว่าไม่นะคะหนูว่า
มันอาจจะคิดอะไรกับคุณนะครับ
อืมหนูว่าไม่อะค่ะหนูว่าไม่อะค่ะ
คุณมั่นใจได้ยังไงครับ
หนูมั่นใจหนูก็เห็นข่าวเขาเหมือนกันค่ะนะ อุ๊ยพูดอะไรออกไปไม่ใช่ข่าวข่าวนั้นเป็นหน้าหนูเองค่ะข่าวนั้นที่แชร์ว่าเน็ต
เดี๋ยวนะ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 อันนี้มึงไปเคลียร์กันเองนะอันนี้ไม่ได้นัดกันนะ
อ๋อ
อันนี้มึงไปเคลียร์กันเองนะ ครับครับคุณหญิงเชิญครับเชิญต่อครับ
ประมาณนี้แหละค่ะนะคือหนูอ่ะก็จริงๆเขาก็เป็นเพื่อนที่ดีอะค่ะแต่หนูแค่ไม่เข้าใจอะค่ะว่าทำไมเขาถึงต้องต้องแซวหนูตลอดเลยอะค่ะแค่นี้แหละค่ะนะ
เอาเป็นว่าในความเห็นผมนะครับฟังมาจากตรงนี้เขาอาจจะไม่มีอะไรครับเขาอาจจะเป็นเด็กปากหมาแต่กำเนิด เขาอาจจะเป็นเด็กปากแจ๋วแต่กำเนิดเพราะฉะนั้นยังไงก็ให้อภัยเขาหน่อยแล้วกันครับ ตกลงคุณมีแฟนแล้วเหรอครับ
หนูไม่เคยพูดนะคะอุ๊ยไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะนะสวัสดี
อ่าโชคดีที่อิงโทรติดนะครับ
ค่ะ